And I will always love you. สวัสดีครับท่านผู้ชมก็เจอกันอีกแล้วนะครับกับเกม Survival Craft นะครับในส่วนนี้นะครับ ก็จะขอสร้างต่อ ห้า สร้างอะไรเลยครับมาตามดูกันเลยครับ มาเด้อมามามา โอเค มาเลยมาเลยเฮ้ยเหมือนข้างนอกจะมืดแล้วใช่ไหม โอ้มืดแล้วใช่ไหมครับ ดูสิดูสิมืดหรือยัง เฮ้ยมืดแล้วนี่ อู้ ถ้ามืดอย่างนี้ก็ต้องปรับอ่าปรับแสงหน่อยนะครับอืม ไม่เป็นไรครับอืม เหมือนตรงนี้มันจะเอ่อบังไปหรือเปล่าครับเนาะค่อยๆทำไป นี่ ให้มันโล่งๆหน่อยเนาะ โอเค เห็นไหมครับท่านผู้ชม ในส่วนนี้โล่งแล้วครับต่อไปผมก็จะขยายนะครับเป็นบ่อแบบว่า เป็นตู้กระจกนะครับสามร้อยหกสิบองศาแปลว่าอะไรมองได้ทุกด้านเลยครับ มองได้ทั้งบนทั้งล่างทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ไปเราลองออกไปทำกันดู ต่อจากจุดนี้ไปนะครับยื่นออกไปนะครับกลางบ่อเลยนะครับอืม ไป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  ดูซิว่าจะได้ไหม โอเค นี่ไงตรงส่วนนี้นะครับข้างล่าง เออดูซิว่าจะทำได้ไหมนะ ต้องลองดูนะครับเอ้ยอย่าขวางสิอย่าขวาง ใจเย็นๆนะเจ้าวานอย่าขวาง <laughs> ไป โอเค เดี๋ยวเราลองดูก่อนนะครับว่าจะทำอย่างไรดี อืมไง พลาดไม่ได้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ โอ้ตรงนี้ได้ไหม โอ้โห โอ้โห นะครับเดี๋ยวผมจะทำเอ่อยื่นมานะครับ นั่นก็คือตรงนี้ก็ต้องเป็นเหล็กตรงนี้ก็ต้องเป็นกระจกใช่ไหม โอเค วางแผนดีๆนะครับถ้าวางแผนไม่ดีก็จบเลยนะครับ โอเค โอ้ อ่าตรงล่างก็เป็นเหล็กนะครับอืมต่อไปเลยหนึ่งสองสาม นะครับ สี่เออหนึ่งสองสามสี่เนาะ อ่า อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ โอเคตรงนี้ก็อืม พอไหม ยื่นพอไหมครับอืมพอเนาะ อ๋อตรงนี้เป็นเหล็กเนาะ อ่ะ ไม่ผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นเอ่อ อีกชั้นหนึ่งดีกว่ากระจกปุ๊บ ตรงนี้เป็นเหล็กนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะทำไปเรื่อยๆยื่นไปเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ขอตัดภาพก่อนนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้สร้างอุโมงค์แล้วนะครับ อ่า แต่ว่ายังไม่ได้ขุดนะ <laughs> นะ นี่ไง ขอบเขตนี้นะครับเราจะเจาะมาจนถึงนี่นะครับมันก็จะยื่นออกมาเราก็จะเห็นนะ ทั้งบนทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้านะครับเหมือนคล้ายๆกับสามร้อยหกสิบแต่ด้านล่างคงไม่ให้เห็นแล้วนะครับ ด้านล่างก็คงจะเป็นพื้นธรรมดานะ เพราะว่ามันก็ลึกแล้วเนาะโอเค เอาละต่อไปเราก็จะไปเจาะอุโมงค์กันนะครับอืม อุ้ยก่อนเจาะ <laughs> ลืมไปนะครับเราจะต้องทำสัญลักษณ์ก่อนว่ามันรูอยู่ตรงไหน ไม่งั้นพลาดมาก็ เจ๊งเลยนะครับ ผมทำหกช่องนะครับผมก็ต้องวางตรงกลางสองช่องเนาะ ที่จะเจาะ อย่าให้พลาดนะครับ พลาดนั่นก็คือจบเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคเนาะ ตรงไหนครับ <laughs> โอ้โห คือต้องคำนวณดีๆนะครับปึ๊บอืม ค่อยๆวางด้วยนะครับกระจกแตกก็พังเลยนะครับตอนนี้ปึ๊บโอเคนะสองตำแหน่งนี้นะครับ เราจะเจาะเข้าไปโอ้โหวางเต็มเลยครับอืม ลงไปในบ่อของเราดีกว่า โอเคไปไปไป นี่ เห็นไหมครับท่านผู้ชมโอ้ตรงตำแหน่งนี้นะครับเฮ้ยดูให้ดีนะครับ <laughs> โอเค เอาละไม่ให้เสียเวลา นี่ไง นี่ไง ใช่ไหมเอ่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ใช่สิครับอืม ไม่ใช่ก็จบเฮ โอเคครับเราก็จะขุดเข้าไปครับเป็นอุโมงค์นะครับ อ่า นี่ ใครอยากจะเอาเทคนิคนี้ไปใช้ก็ได้นะครับการขุดอุโมงค์นะครับ อุโมงค์ใต้น้ำนะครับ อ่า ต้องทำอย่างระมัดระวังแล้วก็ต้องวางแผนดีๆนะครับโอ้ ใส่ทอสก่อนครับอ่า จะได้แจ่มเออเห็นไหมครับผมจะขุดไปเรื่อยๆนะครับ อ่าถ้าไปเจอเหล็กเมื่อไหร่นะครับก็แปลว่าเอ้ย อืม ก่อนนะ เฮ้ย ก่อนท่านผู้ชมครับผมทำอะไรพลาดหรือเปล่าครับตอนนี้ แป๊บหนึ่งนะ อย่าบอกนะว่าผมไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อืม เดี๋ยวก่อนนะโอ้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 ท่านผู้ชมครับตอนนี้ เอ้ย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  เกิดอะไรพลาดครับอืม เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมใจเย็นๆนะ โอเคละอืมไม่เป็นไรอุดก่อนอุดก่อน เหมือนจะพลาดนิดหน่อย อืมดูละดูละ อย่าพลาดอย่าพลาดพลาดไม่ได้น้ำเข้ามาเมื่อไรก็จบนะครับ ตอนนี้ผมรู้แล้วครับอืม อ่า เอาละเอาละ สิ้นสุดแค่นี้ <laughs> สิ้นสุดแค่นี้นะครับอือ โอ้ใช่ละใช่ละ ใช่แล้วครับอืม เออ โอ้ นั่นไงนั่นไงนั่นไง ใช่ไหมใช่ไหม อืม เราขุดลึกเกินนะครับตอนนี้มันต้อง เอ่ออยู่ด้านบนนะครับอืม เห็นไหมครับ ต้องทำอย่างระมัดระวังนะครับโอเค ก่อนนะ เอ่อ อืม ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพื้นข้างล่างเราก็จะเอ่ออุดได้เนาะ ไอ้ยา ไอ้ยาอุดจะได้ กึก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  โอ้โอ้ ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชม โอ้ เมื่อกี้เกือบไปแล้วครับ <laughs> ดีนะน้ำแห้งอ่ะโอ้โหผมขุดอะไรพลาดไปหรือเปล่าครับเนี่ย คือไปโดนอะไรครับ เอ้าอุ้ย อุ้ย ตอนนี้มีความรู้สึกว่าทำอะไรผิดพลาดไป ข้างนอกนะครับ อุ้ยน้ำรั่วมาได้ไงครับเนี่ย อุโมงค์ของเราเริ่มจะมีปัญหานะครับตอนนี้โอเค เอาละเอาละ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอ่อ วางหินก่อนนะครับอืม ไม่เป็นไรครับทุกอย่างแก้ไขได้เนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค อ่ะเดี๋ยวผมขอหยุดแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ามาดูกันต่อนะครับเหมือนผมจะอุดรอยรั่วอะไรข้างนอกแล้วนะครับดูนะครับ โอเคเนาะ คงไม่พังอีกนะครับอือ นี่โอเค โอ้ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมไม่พังไม่พังแล้วครับตอนนี้เออเดี๋ยวผมก็จะทำคล้ายๆกับว่า เออเป็นบันไดนะไต่ขึ้นไปแล้วกันเนาะ ดีไหมครับท่านผู้ชม อ่า เป็นบันไดอะไรดีเนาะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนบันไดบันไดอยู่ไหนเอ่ย หาบันไดก่อนครับบันไดไม้ดีไหมครับ อืม เนาะบันไดไม้ดีกว่าเฮ้ยหรือว่าบันไดหินดี เฮ้ยไม้ดีกว่าครับอืม โอเคนะ บันได นี่นะครับ อืม ส่วนนี้ก็เอาหินรองแล้วกันเนาะ อืม อ่าแล้วก็เป็นบันไดต่อนะครับบันไดไม้ต่อ คล้ายๆไต่ขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับแล้วก็บันไดต่อนี่อ่าลองเดินขึ้นไปสิครับ อ่าไม่ต้องบินละเดินขึ้นไปเลย นี่ครับอุโมงค์ <laughs> ว้าวสุดยอดอ่ะค่อยๆเจาะนะครับ อุ้ย ไม่เฮ้ยพลาดเดี๋ยวก่อนนะ อ่า กดผิดครับนี่อุโมงค์ครับนี่อุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ค่อยๆขุดค่อยๆขุดอย่าให้พังนะ พังแล้วก็จบอีกเหมือนเดิมนะครับอืม อืมว้าว ไปค่อยๆไป คงไม่มีลืมปิดนะครับอืม อ้าว นี่ไงเอ้ยตรงนี้เสียว นั่นครับเห็นแล้วเห็นครับ โอ้ยต้องกดเบาๆ <laughs> นี่ ค่อยๆกระเทาะนะครับ <laughs> เสียวมากครับมันไหลเข้ามาแล้ว แย่เลย โอ้เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ นี่ ค่อยๆทำค่อยๆทำ ทำแบบไม่เสี่ยงนะครับ จะเอาคานไว้ตรงนี้ดีไหมเอ่ย เนาะ ฝั่งนี้ฝั่งฝั่งนี้บ้าง ป๊อกป๊อกนะฮะ ค่อยๆไล่ไปนะครับ อย่าใจร้อน <laughs> ค่อยๆคลิกนะ คลิกแรงไม่ได้หรือ double click ขึ้นมาก็โอ้โห ไม่อยากจะคิดครับ นี่ อู้เห็นไหมครับ อุ้ย เหมือนเราอยู่ในน้ำเลยอะโอ้โหถ้าเอาตรงนี้เป็นห้องทำงานจะ work ไหมครับอืม นะครับอืม โอ้โห ไม่ นี่ไง สุดยอดไหมครับ อืมตรงนี้เราเอาออกได้ไหม ตึก ตึกโอ้โหได้ครับเดี๋ยวเอาครั้งสองอันบนออกอันนั้นทำเครื่องหมายนะครับว่าจะขุดตรงไหนเฉยๆนะไม่มีอะไรนะ ตรงนี้ล่ะ ออกได้ไหมโอ้โหเขาบอกว่า เสี่ยงไหม ป๊อกอ่า ป๊อกอ่า โอ้ ว้าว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 นะรอดครับ นี่ นี่ นี่เอานี่ล่ะ นี่ล่ะโอ้โห นี่ไงนะครับ ลองดูสิครับ โอ้โห รู้สึกว่ามันเออจะดีขึ้นนะ เฮ้ย ตรงนี้มันบังเนาะ อือฮึ เดี๋ยวก่อนนะครับ อืม ตรงนี้อย่าพังนะ ปึ๊ก ปึ๊ก โอ้ ครับท่านผู้ชม อืม ว้าว สุดยอดเลยครับ เออ ใส่ทอสหน่อยไหม มันติดกับกระจกเนาะ ปึ๊ก นี่ อ่า สองข้างเลยครับ อืม โอ้โห โอ้โห ดูครับ ฝูงปลาวาฬครับ โอ้โห ทั้งวาฬเพชฌฆาต แล้วก็เบลูก้านะครับ แล้วก็ โอ้โห มีปลาอะไรนะ เออ หลากหลายชนิดเลยครับ เดี๋ยวจะมีปลาฉลาม ปลากระเบน แล้วก็ปิรันย่าด้วยครับ จะเอาใส่ดีไหมเนี่ย <laughs> จะเลอะเทอะไปหรือเปล่า โอ้โห ท่านผู้ชมครับ มันเริ่มจะ work ขึ้นมาเรื่อยๆครับ อุโมงค์ครับ โอ้ อันนี้ก็คืออุโมงค์สามร้อยหกสิบองศา นะครับ แต่ว่าพื้นล่างนี้เราไม่ให้เห็นแล้วกัน เพราะว่ามองไปคงไม่เห็นแล้วครับ เพราะมันลึกเกินเนาะ เราก็จะเห็นทั้งด้านหน้า ด้านข้าง ด้านบน โอ้โห เห็นหมดเลยครับ ตอนนี้ นี่ เห็นไหม อย่าพลาดนะ อย่าไปเคาะนะ <laughs> เคาะก็ ปลาวาฬเข้ามาในนี้แน่นอนเลยครับ <laughs> โอเค อ้าว เราลองออกไปดูข้างนอกดูว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ บาย โอ้โห สร้างแบบเหนื่อยมากครับ <laughs> มันลุ้นนะครับ มันต้องออกแบบดีๆนะครับ ถ้า อ่า เห็นไหมครับ ใสเลยครับ เห็นข้างในเลย อุ้ย เดี๋ยวข้างในเอาเป็นแบบ ออฟฟิศดีกว่าเนาะ เป็นโต๊ะทำงานเห็นไหมครับ อืม อู้ มันสุดยอดจริงๆนะครับ สุดยอด สุดยอด โอ้โห ดูพื้นที่กันสักก่อนนะครับ ว่ากว้างขนาดไหนครับ เดี๋ยวเราก็จะขยายไปเรื่อยๆนะครับ ขยายไปเรื่อยๆ โอ้โห เราอาจจะแบ่งครึ่งก็ได้นะครับ อาจจะเป็นฝั่งวาฬแล้วก็มีฝั่งฉลามอีกเนาะ ไม่ให้มันอยู่อยู่ปนกันเนาะ โอ้ ตัวนี้หลงมาได้ไงเนี่ย ออกมาตัวเนี้ย เฮ้ย เข้าไปที่เดิม <laughs> หรือว่า อึดอัดหรือเปล่า อยู่รวมกันเยอะๆ เฮ้ย ตัวนี้ก็จะไป อ้าว สุดยอดครับ สวยมากเลยนะครับ อันนี้อุโมงค์ปลานะครับ ยื่นเข้าไป อืม อ่า อุ้ย เหยียบจะลืมให้อาหารปลาครับวันนี้ <laughs> อ่ะมามามา มากินกันดีกว่า แฟบ อยู่ไหนครับ อืม ไป โอเคไหม อ่า ไป เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เข้าไปในอุโมงค์ต่อเนาะ ปึ๊บอืม เดี๋ยวตรงนี้ครับเราก็อาจจะมีเอ่อลิฟต์ <laughs> โอ้มีลิฟต์ด้วย มันจะ ทันสมัยไปถึงไหนครับเนี่ยมีลิฟต์ด้วยเนี่ย นี่ไงนี่ไงนี่ไงฟึบโอ้ เห็นไหมครับเห็นฝูงวาฬไหมครับเห็นฝูงวาฬไหมครับอืม สุดยอดละ โอ้ โอ้โหมาเป็นฝูงเลยอ่ะ ว้าวว้าวว้าวอ่าในนี้ก็จะมีเฟอร์นิเจอร์นะครับผมจะเอามาใส่ให้หมดเลยให้มันดูสวยๆ เฮ้ยมีเตียงนอนดีไหมโอ้ห้องนอนสุด สุดเท่เลยครับถ้ามีห้องนอนอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยมีห้องนอนห้องน้ำ อะไรมันจะ work ขนาดนี้ครับท่านผู้ชมโหยังไงก็ อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมขอรบกวนท่านสักหน่อยเอานิ้วมือค่อยๆจิ้มตรงด้านล่างขวาเป็นการ Subscribe คงไม่เสียเวลานิ้วมือท่านมีค่าจิ้มมาเลยอย่าลังเล จิ้มให้หน่อยนะครับช่วย Subscribe ให้ด้วย